สวัสดีครับผมโปรเผ่าสิงห์นิสัยสุขครับ การจับกริปนะครับบางท่านเนี่ย จับกริปแบบสุดกริปมากเกินไป นะครับอยากจะเอาให้มันยาวๆจับซะสุดกริปเลยนะครับจับสุดกริปแบบนี้เลย เห็นไหมฮะ การจับกริปจนสุดอย่างเงี้ย มันทำให้เวลาท่าน backswing ท่านสวิงไม้เนี่ยไม้มันจะแกว่ง เพราะไม่มีตัวขัดกับฝ่ามือ นะครับ ท่าน เว้นสักหน่อยก็ได้นะครับ แล้วควรจะเว้นด้วยนะครับเว้นก็คือ ให้มันเลยฝ่ามือให้มันเลยสันมือไปเนี่ยประมาณสักครึ่งนิ้วหรือนิ้วหนึ่งก็ได้นะครับลักษณะนี้นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะขัดกันอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วเลยมาเห็นไหมฮะ มันจะทำให้เวลาท่าน จับไม้เนี่ยมันจะกระชับขึ้น นะครับแล้วเวลาขึ้นไม้มันก็จะไม่มีการแกว่งแบบนี้ นะครับ ท่านสังเกตดูนะครับคือถ้าท่านจับสุดกริปเนี่ยหนึ่งนะครับมือตรงนี้จะด้าน นะครับ สอง ถุงมือตรงนี้จะขาด นะครับเพราะอะไรเพราะว่าท่านสุดกริปเกินไปแล้วมันก็สีเวลาท่านสวิง นะครับมันจะทำให้หัวไม้เนี่ยมันแกว่ง มันไม่คงเส้นคงวาเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับการจับกริปควรจะเลยมาสัก ครึ่งนิ้วเสมอนะครับ ทุกไม้ ผมแนะนำนะครับ มั่นใจในตัวเองนะครับลองเช็คดูว่าเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า และปรับปรุงแก้ไขนะครับมั่นใจในตัวเองครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ